เก็บเกี่ยวแล้วช้างก็จะออกเยอะมาก
ค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ ช้างก็จะมีประจำอยู่ใน ในถิ่นของแต่ละหมู่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็ ก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะคะ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่ช้างตกมันเยอะด้วยนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้ ถ้าเจอช้างก็ให้จอดรถนะคะ หยุดเราจะมีทีมอาสาของเรานะคะ เฝ้าสังเกตการณ์จะให้ความปลอดภัยทั้งช้างแล้วก็คนอยู่ค่ะ
โอ้มาแล้วนะครับผมกลัวเขาเข้าหาหมานะครับ ไปแล้วนะครับ บ้านคลองมหาด ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โอ้ ผมเบรกมอไซค์ไว้แทบไม่ทันนะครับ โอ้ยตื่นเต้นเลย ที่นี่คลองมหาดนะครับตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา อ่าขยายอีกนิดนึง สวัสดีครับ ผมนายสมวงศ์จันทโชติเป็น อาอาหัวหน้าชุดอาสาเฝ้าระวังบ้านคลองมหาดนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังชาวบ้านนะครับ จะมีช้าง ข้ามช่วงหน้าหมู่บ้านนะครับก็ขอให้รถ วิ่งด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า ช้าง จะวิ่งหยอกเล่นกับหมาอยู่เรื่อยนะครับ ก็อาจจะอันตรายนะครับ อ๋อ
ครับโดยโดยช่วงเวลาเนี่ยคือช้างเนี่ย จะมา พักอาศัยอยู่ด้านหลังชายป่า ท้ายวัดบ้านคลองมหาด ตรงเนี้ยเอ่อเรามีการจัดกำลังยังไงครับ
ค่ะ ทุกๆวันนะคะ เราจะมีทีมอาสาเฝ้าระวังช้างค่ะ
ครับ
หมู่บ้านละห้าคนนะคะ ก็จะมี เปลี่ยนเวรกันนะคะมาดูแลกันทั้งคนและช้าง
ครับ
ก็จะมาคอยดูอยู่ข้างหน้าศาลานะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ ตรงเนี้ย
ครับ
คอยคอยกั้นนะคะไม่ให้ไม่ให้แบบว่าช่วงจังหวะที่ที่ช้างผ่าน เราจะบังไว้ไม่ให้รถข้ามมา แล้วก็จะมีมีอาสาของเราคอยอนุรักษ์บอกว่าอย่าเพิ่งข้ามมาอย่าเพิ่งมานะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าช้างที่เราเห็นนี่คือจะออกช่วงบริเวณบริเวณนี้แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน
ใช่ค่ะเขาจะออกตอนเช้าตอนเย็นเกือบทุกวันค่ะจุดหลักๆของเขาเลย
อืม
เราก็จะมีผู้ช่วยของเราคอยรายงานตลอดว่าจะไปทิศทางไหนหมู่บ้านอื่นจะได้คอยเฝ้าระวังได้
ก็มีทางอนุรักษ์มาด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะก็จะมีทางอนุรักษ์พร้อมกับทีมเฝ้าระวังของเราร่วมกันทุกวันค่ะ